สบายดี มาเด้อกิน
นี่นะ
กินเฝอ
นี่เอาไหม เอานี่บ่ เอาส้อมนี่บ่
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอามากินนำกัน เอา
มานั่งกินอยู่ฮ้าน <laughs> มานั่งกินอยู่ฮ้านหลายคน
มานั่งนี่ไหม เอา นั่งนี่ไหม เออ กินแล้วก็ตักใส่หั่น คันเผ็ดแล้วจะบีเอาน้ำให้
ซีมเบิ่งก่อน
เอาซีมก่อน เผ็ดแล้ว ตักใส่นี่ กินนะ มันคือว่าหาปาดบักนาวมาเพียงหนึ่ง
เอา น้าสาวใส่เลยดิสะ อ๋อ
กินได้
โอ้ โอ้ โอ้ย เอาว่าข้าว โทรศัพท์แม่สิอันตก
เอาว่าข้าว เอามาไม่ข้าวตีเจ้า
เอาไหม
เอาตัวนั้น มันมีตัวเก่าที่บอก ไปเอาแอบนะพวก
เอาเลย
แอบใหญ่พู้นนะ
โอ้ย
ตัวนั้นบ่แม่นติแม่นหรอ เออ ตัวนั้นก็แม่น เออ
เอ๊ะ เอามันนี่เดี๋ยว ตั้งนี่เดี๋ยวแม่
แม่วันไปหยังมื้อนี้
หยัง
แม่วันไปไส
โอ้โห
เอาอยู่เหน่งโต๊ะแม่ โทรศัพท์
อันนั้นแม่
โทรศัพท์อาเหน่งนี่
เออ จะมัน บอกตอนนี้เขาอีก เออ กวน
ของอาคือบ่มีเลือด
เออ เอา เจ้าบ่บอก เอาวะ เฮาสิต้มให้ เอาวะ
เอา
บ่บอกเฮานะ เอาเฝอไปใส่เลือด
โอ้ จะหมดผม
เดี๋ยวเฮาอันนี้ข้างอันนั้นต้ม
อันต้ม
เป็นหยัง
เดี๋ยวเฮาต้ม
มันรสจัดเกินไป อามักกินจืด
จะกินเฝอค่ะ เดี๋ยวกิน
เฝอ
ว้าว นี่
นี่เราก็เจียอยู่ ต้ม เจียก็ไปกินเลยสดเพิ่นแม่
บ่
อย่าได้เข้ากล้อง
บ่แม่นไลฟ์สด
วิดีโอ
บ่แม่นไลฟ์สด วิดีโอ เอาเบิ่ง ตอนนึงจะถ่ายอีหยัง ว่าถ่ายอีหยังเจ้า
ตอนไหน
ไปสวนวะ บาดนึงหันไปถ่ายอยู่นอกพุ้น บาดนึงหันนะ เอายัง เอาเบิ่ง
เอาแล้วไปตัดหญ้าอยู่
ทุกคนซื้อสร้างหนูอะ อาทามาฮ้อนเงินจะได้กินบ่บุกฮ้อนเงินบ่
โอ้ย พ่อลุงมาตัดหญ้าอยู่ไกลๆนี่สิได้ยินเสียงบ่เนี่ย <laughs> เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เป็นฮ้านอันอยู่ในเฮือนเนาะ <laughs> ฮ้านอยู่เดินบ้านเนาะ <laughs> เพิ่นก็มาตัดหญ้าแล้วเดินบ้านเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ ปลาหมึก
มนทาทำได้หมดค่ะ มนทาทำได้
เฝอใส่เลือด <laughs> บ่เคยมีเพิ่น <laughs> เจ้าของฮ้านว่า <laughs> บ่เคยมีกะย่าละแม่ค่อยมากินเนาะ
ปิดกันปิดกัน
เส้นจนสิอืดเพิ่นแหละ คนไปคนมาอยู่นี่แหละ
มันอิ่มแล้วมันเตะ
โบนะ รักกันต้นเนาะ
หวังต้อนอีก ยายแมงยังว่าห้วย
อันนี้แม่
ยายแมงกินดีๆ โทรศัพท์อาสิง่อย นี่อะไรแหละ ขนาดบ่ได้ใส่เผ็ดเด้นี่
เขาจะปากเหวอแล้ว
ตัวเองใส่บักเผ็ดเนาะ
เขาบ่ได้เป็นผู้ใส่
ใช่น้อยเดียว
น้อยเดียวกินไปโดนไปมันหักมันเผ็ด
เผ็ด ขนาดของอาบ่ได้ใส่ยังเผ็ด อย่าเหนียงหยังว่าโอ๊ย
ด่าอีกเอากินเนาะ
บ่ได้ด่าบอกว่าอย่าเหน่ง
เออ
ไม่ <laughs> โย่บอกว่าอย่าเหน่งผัดว่าด่า
บ่หนึ่งดอก เดี๋ยวเข้าไปมองคลิปเจ้าก่อน เจ้าด่าเฮา
<laughs> จมอีก
คันเฮาเบิ่งเฮาบ่เบิ่งเด้โฆษณา
โย่
บางอย่างหากะ ปะไว้กดปะไว้จังซั่นแหละ
โอ้หลานนี่ก็ได้
บ่ต้องเบิ่งแล้วก็แล้วบ่
เบิ่งให้อาเพราะว่าบ่เบิ่งโฆษณาให้อา
ฮอดเจ้าฮอด ผู้ติดตามเจ้าฮอดเท่าใด
ถามหลายเทื่อแท้
เออเงินเจ้ามันย้อนหยังจึงมีบ่
มีย้อนเบิ่งโฆษณาให้อานั่นแหละ ไปกดข้ามอาก็บ่มี
บางเทื่อเพิ่งเคยอยู่ซื่อๆก็โฆษณามาหยังวะ
นั่นแหละ
จีนบ่
อื้อจะว่าจังซั่นแม่ว่าบ่ม่วน สิแย่ไปเบิ่งอันแย่ให้อันเพิ่นเบิ่งหน้าร้านผู้เว้ากว่า
คลิปหมดเลย
อิ่มบ่ อิ่มบ่ อิ่มสิต้มเส้นอีก ฮะ
กินหลายแค่ผู้น้อยๆหนึ่ง <laughs> ว่าเลยเบิ่งหน้า
มันก็ตักกินแต่แซ่บอยู่ตินี่นะ
โอ้ยบ่
อืม
อีหยัง
เอาไป อันนั้น
ฟ้าลมมาเอาใครเย็นแหละ
อีหยัง
เขาเฮ็ดแสดง
แต่ว่าคันพัดลมผัดบ่มัก คันนั้น ฟ้าลม ธรรมชาตินั่นไคแหน่ อืม เหลือแล้วบัดนี้
มันเล่นเราไปให้ไป
เอาไปส่งเจ้าของเขา
อีหยัง
เงิน เขาร้องใจ
เบิ่งหนังสั้นนั่นบ่ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วบัดนี้ฝนสิตกลัดทางเมือบ่ได้ซะเนาะ
เหมือนกับนั่งไลฟ์สดอยู่นี่ตัว
ไลฟ์สดจั่งใดเน็ตบ่ดี
ทุ่งสูงหอมเต้าอีแมงจิก
บ่เป็นตาแซ่บจักหน่อย
ว่าหยัง
ค่าอีหยัง
เงินหวยเออเงินเดือนออก
อือฮึ <laughs> เลือดมันเปื่อยง่าย
จะเห็นที่บักอันนอนแหละตายแล้ววะ อยู่เฟซบ่มาเอาลง ไลฟ์สดนะ มีคนเคาะประตูสองสามบ้าน ตอนเช้ามาตาย เจ๊เพลง
แบ้น้อยก็ฮ้องดีดี
น้ำท่วม น้ำท่วมวันนี้มันเฮ็ด
มันรู้จัก
ไปนอน เดี๋ยวน้ำท่วมทางไปบ่ได้นะ
ลม พอ ให้น้ำหนักรู้สึกอะฮะ
เออ อิ่มอยู่วะ อิ่มสิเอาเส้นให้อีก
มันจั่งใด อัน เอามือเลย
เอาอีกวะ เส้น
เจ้าซีนอันนี้
เบิดแล้วชิ้นเอามาเป็กเอาแบงมาค่ะไหม
ขึ้นแบบะ บู สกากินวะ
ข้าวเปียก ข้าวเปียก ซีนแบ
แซ่บอยู่
มีคนกินอยู่วะ
นี่
บ่เคยกิน เพิ่นเคยเอามาใส่อยู่ติ
อ่ะ
หึ
น้ำ
น้ำอีกแล้ว
โอ้ย เตเตก็ไปยินเอาอยู่หั่นเดีตุกใหญ่หั่นเด้
ไปเอาอยู่ตุกพู้นไป มันจะวนอาหลายเด้อ <laughs>
เอาอีว่าเส้น
อืม ยังบ่ได้อิ่มหวะ เผ็ดสิวะ
เตเอาซุปอันนี้บ่เต
ยัง เอา
มึงเบิ่ง
ไม่เอาได้ไหม
คนได้หันหน้าคนได้
เออเอาอีกเด้อ
อันที่ว่ามันตัดคอคนหั่นเด้เอาไปเฮ็ดน้ำซุปกินเดี๋ยวจะมาสูดกินกับข้าวนี่
เอามากินนี่อ่ะ เขาหูแต่น้ำเขาเฮ็ดวิดีโอหือ เขาบ่ได้เฮ็ดแท้
ตัดต่อ
เออ เป็นแท้เขากินเฝอเนาะ
น้ำเฝอ
เทียนบ่มีบ่เทียน
หมู อืมมันดึงไว้บ่
มืดแล้ววันนี้เตฝนสิตกค่ำเครื่อง
พอตู้ข้อยก็แก้เสื้อเลาะไปเลาะมาอยู่พอตู้ข้อยก็ได้ ซุบเสื้อใส่แล้วบัดนี้ <laughs> ยัง มื้อนี้จั่งใด
มื้ออื่นได้ไปโรงเรียน
เอ้า
มื้ออื่นได้ไปโรงเรียนแป้งเลยนะ
คนละกะกัน คนละแผนกกัน
พระเดียวก็บุคคล คนละแผนก
นั่นแหละคนละแผนกกัน
พ่อขวนก็เข้าบ้านเดียวกับไอ้แพรวะ
บ่ ถ้าพักมื้อเดียวกันเบิดน่ะ รถบริษัทรับส่งบ่ไหว ต้อง พักคนละมื้อ แพรว่าน่ะ
จูไปใส่ ได้อีกหรือเปล่าเขาไม่ไปยำ เส้นมองลงมา
ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ป่า
มองอีลูกตัวอันจุเห่าอะฮะ ได้ปลาดุกตัวนึงตอนนั้นบัดนี้ได้ปลาเข่งตัวนึงบัดนี้
โอ้ยนึกว่าได้หลาย
เล่มองขาดเนาะ
อ๋อ
มันงานงาน2-3 วานนะ
ใส่อยู่ไสหน้าบ้านหั่น ใส่อยู่ไสซั้น
ใส่มึงตุ่ม สระมาสวนเขา
อ๋อสวนยาง อ๋อ
ได้ปลาดุกเลยเนาะ
เอาไปกองไว้ซื่อๆปลาตาบอดติจังมาติด <laughs> ปลาตาบอดแน่ๆปลาบ่เห็นหุ่ง เอามาทิ่มกองไว้ยังมาติดเสยอะ
โอ้ย ห้านี่ก็มักมาปิดมาวัด ห้าเนี่ย
โอ้ย จักแม่นหยังหาหยัง เป็นอีลุยซุยหึมละ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้ได้เด้อ
เจ้าสิว่าสบาย <laughs> นะชื่อดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยสนับสนุน
เฮา
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เจ้าคือเบิดไว้แฮะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบาย คลิป